รู้ไหมคะว่าถ้าเกิดคุณทำประกันชีวิตในอเมริกาแล้วเกิดมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นภายใน สอง ปีแรกนะคะ คุณจะไม่ได้รับความคุ้มครองคืนนะคะ แต่คุณจะได้เป็นค่าเบี้ยประกันที่ส่งไปทั้งหมดคืนค่ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าใน สอง ปีแรกนะคะ จะมีระยะเวลาที่เรียกว่า contestability นะคะถ้าเกิดมีเหตุการณ์เสียชีวิต หรือว่าการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นภายใน สอง ปีแรกนะคะ ทางบริษัทประกันเนี่ยเขาสามารถตรวจสอบย้อนหลังภายใน สอง ปีแรกนี้ได้นะคะว่าข้อมูลที่ลูกค้าให้มาครบถ้วนไหมหรือว่ามีเจตนาปิดบังข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพหรือไม่นะคะ ถ้าตรวจสอบละเอียดแล้วพบว่าลูกค้ามีการปิดบังนะคะ บริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายค่าคุ้มครอง หรือว่าทุนประกันให้กับลูกค้าเต็มจำนวนนะคะ บริษัทประกันนะคะจะคืนเงินค่าเบี้ยที่ลูกค้าจ่ายมาทั้งหมดให้ค่ะแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าหากว่ามีปัญหามีความเครียดภายในต่างๆนะคะ ควรที่จะปรึกษาคนใกล้ชิดหรือคุณหมอทันทีค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับประกันชีวิตในอเมริกานะคะ สามารถทักมาสอบถามเราได้เลยนะคะ ทาง Messenger หรือว่าทาง ไลน์ แอดนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับประกันชีวิตและการออมเงินในประเทศอเมริกาค่ะ